เรื่องราวสุดหลอนของชายคนหนึ่ง ชายคนนี้เขาปวดขี้กระทันหันโดยไม่ทราบสาเหตุ เขาเลยวิ่งไปที่ห้องน้ำและรีบเบ่งออกมาให้เร็วที่สุด ทันใดนั้นเอง เขาก็ได้ร้องโอดครวญออกมา โอ้ยโอ้ยเมื่อไรจะออก จึงทำให้เราได้รู้ว่าการเบ่งขี้ของเขาในครั้งนั้น มันทำให้เขาใช้พลังกายมหาศาลฝืนสังขารตัวเอง และตายไปในที่สุด หลังจากเขาตายไปได้ไม่นาน มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่าในคืนเดือนดับมีปีศาจชักโครกออกมาเพ่นพ่าน หลอกหลอนผู้คนภายในเมือง สร้างความผวาให้กับผู้คนเป็นอย่างมาก และนี่ก็คือที่มาของปีศาจชักโครก <laughs> เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Brookhaven นะครับ วันนี้เราจะมารับบทเป็นเจ้าปีศาจส้วมนะครับ เจ้าปีศาจส้วมช่วงนี้นะครับฮิตกันมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามาจากกระแสอันไหนกันแน่นะครับ ทุกคนใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยละกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เต็มเฟซเต็ม TikTok เต็ม YouTube ไปหมดแล้วนะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นคอนเทนต์นะครับผมคุณผู้ชมครับปลอมตัวเป็นปีศาจส้วมนะครับ ไปหลอกคนนะครับในเมืองนะครับทำให้พวกเขานะครับ ได้รับความกลัวและไม่กล้าเข้าไปขี้อีกเลยครับทุกคน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราต้องไปหาผู้เคราะห์ร้ายก่อนนะครับว่า พวกเขาจะเป็นใครกันบ้างนะครับ ที่เขาจะได้เจอกับเจ้าปีศาจส้วมของเรานะครับ ตอนนี้นะครับเราเดินอยู่กลางถนนนะครับ คงจะมีคนเอะใจไม่ใช่น้อยนะครับ ว่า เฮ้ยเจ้าตัวนี้มันมาทำอะไร แต่ก็ยังไม่มีใครสนใจอยู่ดีนะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับ เราเจอเป้าหมายแล้วนะครับ เหมือนจะมีคนมา มุงกันอะไรตรงนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ มีรถจอดอยู่สองคันนะครับผม นั่นก็เท่ากับว่ามีคนอยู่สองคนถูกไหม เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะครับ ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนกันนะครับ เราจะไปปลอมตัวเป็นชักโครกอยู่ในบ้านของเขานะครับ ในร้านอาหาร ร้านกิจการ ทุกๆอย่างของเขานะครับ เราจะเข้าไปโดยที่ พวกเขานะครับ ไม่ทันได้ตั้งตัว และเมื่อพวกเขาปวดอึเท่านั้นแหละครับ ทุกคนครับ เขาจะเจอกับ
ความหลอนที่ไม่อาจจินตนาการได้
ตอนนี้ครับทุกคนเราอยู่หน้าบ้านของคนคนหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเขาเป็นคนสัญชาติอะไรเหมือนกันนะครับ ภาษาอย่างนี้น่าจะเป็นอาลงอาหรับหรือเปล่า ตอนนี้นะครับเขามีความใจดีกับเจ้าปีศาจส้วมนะครับผมอยากจะให้เราได้กินพิซซ่าอย่างอร่อยอร่อยนะครับผมก็ถือว่าเราทำบุญมาดีนะครับทุกคนนะ มีคนที่สงสารนะครับ วิญญาณส้วมอย่างเรานะครับให้ได้รับของถวายนะครับ เขาต้องการจะทำอะไรเราครับทุกคน เขาต้องการจะ เขาต้องการจะอุ้มเราครับทุกคนตอนนี้ปีศาจส้วมโดนอุ้มไปเรียบร้อยแล้วครับอุ้มรอดได้ไงวะ ตัวเล็กกระจิตเดียวอุ้มรอดได้ไงก่อนนะครับทุกคนตอนนี้ปีศาจส้วมโดนลักพาตัวแล้วทุกคน เขาจะพาเรานะครับ ไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งไปบ้านของเขาอย่างนั้นเหรอเฮ้ย ทุกคนครับ บ้านนี้มีคนอยู่เยอะมากเลยครับ ทุกคนตอนนี้นะครับ เราเข้ามาหลอกทุกคนในบ้านนะ กลัวไหมจ๊ะกลัวไหมจ๊ะไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวตัวอะไรเนี่ยปีศาจส้วมยังไงล่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปสำรวจด้านบนของบ้านเขาดูนะครับว่ามีของล้ำค่าอะไรบ้างนะครับเผื่อปีศาจส้วมอย่างเราจะได้เอาไปในเอาไปในภพภูมิหน้าได้เผื่อเราไปเกิดเอ้ยทุกทุกคนเราโดนแบนออกจากบ้านไม่ แบนได้ไงเรียบร้อยครับทุกคนครับเราโดนเจ้าของบ้านไล่ออกบ้านนะครับ
เป็นปีศาจชั่วมันไม่ดีตรงไหนฮะ
ตอนนี้นะครับเรามาเจอกับอีกคนหนึ่งนะครับอยู่ท่ามกลางถนนนะครับเขากำลังจูงหมามาเดินเล่นอยู่นะครับซึ่งหมาของเขา ตัวติดดินไปแล้วครับผมติดถนนไปแล้วนะครับจมไปแล้ว นะครับ เหมือนทุกคนที่เจอเราเนี่ยเขาจะเอ๊ะนะครับเอ๊ะเอ๊ะแป๊บหนึ่งนะครับว่าเอ้ยนี่มันตัวเจ้าเจ้าปีศาจส้วมที่กำลังฮิตอยู่ในช่วงนี้นี่นะเจ้า Skibidi Toilet นะครับทุกคนนี่ครับเราจะเข้าไปแฝงตัวอยู่ในรถขนไม้ของคนคนนี้โอ้ no <laughs> เราโดนขังคุณผู้ชมเมื่อกี้เราโดนขังแต่เราเดินออกไม่ได้ ลืมไปนะครับว่าเราเป็นวิญญาณเราสามารถทะลุผ่านทุกๆสิ่งทุกๆอย่างได้ครับทุกคนนะและที่สำคัญเลยก็คือเราเป็นวิญญาณที่หล่อเท่นะครับมีร่างกายเป็นส้วมสุดระทึกเหมือนว่าเซิร์ฟนี้นะครับจะไม่ใช่เซิร์ฟของเราเสียแล้วนะครับไม่มีคนไทยเลยครับทุกคน มีแต่ชาวอะไรเนี่ยอินเดียเหรอ อาหรับ อินเดียอาหรับไม่รู้เหมือนกันนะครับชาวประเทศอะไร แบบนี้ทุกคนครับตรงนี้นะครับเรามาที่บ้านคนนี้อีกแล้วครับผมใช่บ้านคนเดิมไหมไม่ใช่เปิดตู้ให้หน่อยจ้า เอ้ยโดนเตะออกจากบ้านอีกแล้วทำไมอะปีศาจส้วมไม่ดีตรงไหนฮัลโหล เฮ้ย จบแล้ว <laughs> ถูกเดินใหม่เดี๋ยววาร์ปแล้วกัน บ้านหลังเท่าไหร่เราจะไปหลอกหลอนบ้านนั้นนะครับให้แบบหลาบจำกันไปเลยนะครับหลังนี้หรือเปล่าเมื่อกี้ หลังนี้หรือเปล่าฮะเตะเราเหรอ หลังนี้เปล่าฮะใช่ไหมใช่ไหม เตะเราได้ไงเนี่ยขอเข้าด้วยเพื่อน เปิดหน่อยครับมีส้วมมาส่งแล้วครับเปิดหน่อยจ้ามีส้วมมาส่งจ้า อ้าว พวกเขาหายไปไหนอยู่นี่กันนะครับเขาต้องการที่จะอุ้มเราอีกแล้วทุกคนอ่ะอุ้มไปดิเขาจะพาเราเข้าบ้านแน่เลยครับขอเข้าบ้านด้วยอ่ะเดี๋ยวขออุ้มขออุ้มเขาดีกว่านะครับปีศาจส้วมอย่างเราก็ต้องกินคนนะครับกิน เขาต้องการอะไรผมอ่ะ อ๋อเขาต้องการให้ผมขี่หลัง <laughs> ไอ้ส้วมขี่หลังเนี่ยนะทำไปได้ เราต้องการจะอุ้มเขาบ้างนะครับขี่คอมาขี่หลังมา มานั่งบนชักโครกไปแล้ว เออนี่ครับตอนนี้นะครับเราลักพาตัวคนมาเรียบร้อยแล้วครับผมเพื่อ นำไปเขาเรียกอะไรไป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 กินนะครับ <laughs> เราจะลักพาตัวคนคนนี้เนี่ยแอบไปกินในที่ลับนะครับ ที่ลับที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นในหลังบ้านของเขาเองนะครับนี่ครับมีสไลเดอร์สวนสนุกด้วยนะครับทุกคนเราจะขึ้นไปนะครับ แอบกินตรงนี้ละกันกิน เอาเอาโดนเตะเลยกู <laughs> โอ้ยยังไม่ทันได้กินเลยยังไม่ทันได้ อ้าปากกัดเลยโดนเตะออกจากบ้านอีกแล้ว เหมือนเกมนี้นะครับเขาจะระแวงคน กันเยอะเหมือนกันนะครับทุกคนแค่แบบเข้าไปในพื้นที่บ้านของเขาเนี่ยเขาก็เตะกันรัวๆแล้วนะครับโอ้โหไม่มีใครไว้ใจเราเลยหน้าตาเรามันไม่น่าไว้ใจตรงไหนวะดูดูซะก่อนเนี่ยออกจะเป็นคนดีนะครับ หัวก็ล้าน อันนี้โอ้โหธงชาติเลยเหรอธงชาติอะไรวะทุกคนนะผมสงสัยมากเลยว่า คนพวกเนี้ยเนี่ยชื่ออย่างเงี้ยเขาเป็นคนสัญชาติอะไรใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับพอดีว่า ผมไม่คุ้นกับภาษานี้เลยนะครับ เฮ้ยมีคนที่ตัวเล็กมากๆด้วยครับคนนี้น่ากินมากเราจะกินเขานะครับ เราจะอ้ายใครลักพาตัวฉัน เรียบร้อยครับผม <laughs> มีคนโดนลักพาตัวด้วยเหมือนกัน ไอ้รถขนไม้มันลักพาตัวเราจะอุ้มคนนี้ครับผมคนนี้ดูแบบตัวเล็กมากเราน่าจะกินเขาได้ง่ายนะครับอุ้มเลยดิ กดยอมรับซะเอ้ยกดยอมรับไอ้หนูโอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับเขาวนกลับมาแล้วครับผมไอ้รถขนไม้เมื่อตะกี้นะครับก็คือ กลับมาคุยกับสองสามคนตรงนี้นะครับผมไม่รู้ว่าเขาเจรจาอะไรกันอยู่นะครับผมก็แปลไม่ออกเหมือนกันนะครับผมภาษานี้นะครับก็ อ่ะเราก็จะสวมบทเป็นตัวร้ายแล้วกันนะผมนะให้พวกเขาแบบเป็นรวมพลังกันกอบกู้โลกนะครับเราเป็นปีศาจส้วมที่ออกอาละวาดนะครับ อ่ะ เพื่อเป็นการให้มันสมจริงขึ้นนะครับเราจะกด emotion เต้นนะครับผมทุกคน เต้นแบบว่าเต้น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 เพิ่มความน่ากลัวนะครับนี่อย่างนี้นะครับ <laughs> โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัดเออ แข็งแรงกลับเหมือนเอาเหล็กงัดโย ตอนนี้ฉันจะเอาส้วมซัดถุย <laughs> เอาครับทุกคนครับเราก็จะเปลี่ยน emotion บ้างนะครับมันเป็น emotion ที่ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นี่ครับผมคุณผู้ชมครับ emotion พ่นไฟก็อดซิลล่านะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนผมกลายเป็นปีศาจส้วมที่คืบคลาน เพื่อจะไปตามล่าเหยื่อนะครับตอนนี้มีเหยื่ออยู่บนถนน <laughs> ซึ่งเขาไหลไปได้ไงก่อนนะครับตอนนี้เรากำลังกระทึบกระดึบกระดึบกระดึบไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะไป ล่าเหยื่อของเรานะครับ ในละแวกนี้เออ เอื่อยเฉอยเอื่อยเฉอยดูเป็นปีศาจที่น่าสงสารอยู่นะครับทุกคน เออ คือแบบมีปีศาจที่มันเยอะแยะมากมายที่มันแบบเท่ๆโหดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอน คือแบบเจ้าตัวนี้มันเป็นตัวแบบที่โอ้โหทุกคนครับน่าเวทนามากมันเป็นปีศาจส้วมไงเกิดมาร่างกายเป็นส้วมนะครับวิญญาณโดนแบบสาปให้กลายเป็นส้วม อืม ก็เลยต้องมาชดใช้กรรมในรูปรูปลักษณ์ของส้วมแบบนี้นะครับมีคนเขาจะให้เราขี่หลังอีกแล้วครับผมขี่ดิ นี่ครับไม่ใช่ขี่หลังหรอก นี่มันเป็นแผนของเราเราจะกัดคอเจ้า คุณผู้ชมดูมือดิโอ้ทุกคนทุกคนดูมือดิ มันกำลังกินหัวไอ้ผู้หญิงคนนี้อยู่นะครับ เงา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  ทุกคนครับตอนนี้เหมือนว่าท่าจะไม่ดีแล้วนะครับผมมีบุคคล นิรนามนะครับผมถือปืนเข้ามาในเขตหวงห้ามนะครับเขตเมืองนะครับเขาจะเอาปืนมาทำอะไรครับผมน่าจะเอามายิงผมแน่เลยครับผมเพราะผมเป็นเจ้าปีศาจส้วมจอมชั่วร้ายจอมเขมือบกินทุกคนที่ขวางหน้านะครับเดี๋ยวเราจะลองเดินไปหาเขาดูนะครับว่าเขาจะมีปฏิกิริยาอะไรกับเราหรือเปล่าเขาจะยิงผมหรือเปล่าทุกคนตอนนี้นะครับเราขู่เขาเรียบร้อยแล้วครับผมว่าเราจะกินเขานะครับตอนนี้เขายิงผมครับผมทุกคนอ่ากระโดดหลบกัน ฟึบแน่โดดหลบโดดหลบเป็นไงล่ะยิงไม่โดนหรอก The Matrix นะนะนะ The Matrix The Matrix ครับไอ้น้อง ชีวิตเกิดมาเวทนา ตายแล้วก็ยังต้องเป็นปีศาจส้วม ตายแบบตอนนั่งขี้ด้วยนะกู ไม่มีใครเข้าใจเราเลยในโลกใบนี้เราจะ ฆ่าตัวตายโดยการสไลเดอร์ลงไปจมในน้ำตายอีกรอบดูดิว่าฉันจะกลายเป็นปีศาจสระว่ายน้ำหรือเปล่าไปเลย ขี้ไม่ออกบอกนะ